คลิปนี้เรามีข่าวดี เพราะว่าเรามีสมาชิกใหม่ ลาบูบูกระรอกจิ๋วของเราให้กำเนิด baby ออกมา ไหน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 ขอดู baby หน่อยอู้ แม่ของเขาก็ดุเหมือนกันนะเนี่ย ด้วยความที่เขาดุมากเขาก็เลยกัดเงียบแต่ไม่รู้เขากัดผิดหรือเปล่าเขากัดไปโดนลูกเขาอ่ะทุกคน นั่นไงนั่นไงทุกคนดูตอนนี้กระรอกจิ๋วของเราคลอดลูกแล้วปาล์มบ้านเรามีสมาชิกเพิ่มเพราะว่าแม่กระรอกจิ๋วเขาให้กำเนิด baby ใหม่แต่ว่าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครคือแม่อ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะมีแม่สองเหรอ
ใช่มีแม่สองไม่รู้ลูกใคร
เหมือนเราเพิ่งเลี้ยงได้ไม่นานเองป้าทำไมเขามีลูกเร็วจัง
ใช่ไหมเรามีสมาชิกชื่อลาบูบูลาเขาเป็นน้องผู้ชายบูเขาเป็นน้องผู้หญิงสองคนนี้เขาเป็นน้องกระรอกจิ๋วลายวัวทุกคนท็อปรับเขามาพร้อมกันและเราก็มีบูมาอีกคนนึงเป็นผู้หญิงสีขาวจั๊ว ตอนนี้ท็อปก็เลยไม่รู้ว่าใครเป็นแม่ระหว่างบูที่เป็นลายวัวหรือบูที่ตัวสีขาวจั๊ว
ก็ดูที่ลูกเขาดิ
เอ้าถ้าลูกออกมาลายวัวแล้วก็ขาวจั๊วจะรู้ไหมเนี่ยใครคือแม่อีกอะคือน้องบูอะตัวที่เป็นตัวสีขาวจั๊วเขาจะชอบเล่นกับท็อปมากแต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งเรื่องเรามันเศร้ามากเลยคือปกติพอเรามาเขาจะเล่นกับท็อปด้วยนะทุกคนแต่ว่าพอเขาไปอยู่เป็นครอบครัวกันอะเขาไม่รักท็อปเลย ตอนแรกท็อปก็เริ่มสงสัยแล้วแหละเพราะพฤติกรรมเขาเปลี่ยนไปปกติท็อปมาใช่ไหมเขาก็จะวิ่งลงมาจากบ้านนะทุกคนแต่ว่าพักหลังๆเนี่ยท็อปเอาอาหารให้เขาก็จะลงมาหรือว่าตอนที่ท็อปไม่อยู่แล้วท็อปแอบดูแบบไกลๆอ่ะเขาจะวิ่งลงมามันแปลกอ่ะทุกคนและก็มีนิสัยดุขึ้นพอเวลาท็อปเข้าไปใกล้รังเขานะทุกคนเขาก็จะแบบว่าพุ่งออกมาเลยอ่ะตกใจเลยทำให้เราสงสัยอย่างมากกับพฤติกรรมนี้เพราะว่าในรังเขาท็อปก็มองไม่เห็น
มันจะมีกระดาษเต็มไปหมดเขาชอบปิด
ใช่มันจะเป็นกระดาษใช่แล้วเขาก็พอกระดาษมันบุ๊บๆใช่ไหมเขาก็จะแบบคมคมคมปิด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 เมื่อหลายอาทิตย์ก่อนเราก็เลยได้ทำการ รื้อกระดาษแล้วเราก็ได้เห็น baby ทุกคน และด้วยความที่เรารื้อกระดาษออกมานะทุกคนบู้ก็พยายามเก็บกระดาษเข้าไปเหมือนเดิมนะทุกคนทำให้เราเห็นอีก2ตัวทุกคนอีก2ตัวเป็นสีขาว ที่เห็นนะทุกคนก็คือมี3ตัวแต่ว่าดูมากกว่านั้นไม่ได้เพราะว่ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกแล้วด้วยความที่เขาดุมากเขาก็เลยกัดเงียบแต่ไม่รู้ว่าเขากัดผิดหรือเปล่าเขากัดไปโดนลูกเขาอ่ะทุกคนทำให้เรารีบออกมาแล้วเราก็ไม่กล้าดูอีกเลยนะทุกคนเขาก็เลยหยุดแค่นั้นเลยและด้วยความซนของเราอีก2สัปดาห์ท็อปก็เลยไปดูใหม่ รอบที่2ท็อปมีเทคนิคท็อปใช้โอกาสตอนที่เขาลงมาจากรังมากินข้าวนะทุกคนท็อปยกรังเขามาเลย
เอาแอปเปิลไปล่อ
ใช่เอาแอปเปิลไปล่อพ่อแม่ลงมาหมดเลยเอาลูกเขามาเลยและนี่ก็คือ baby ช่วงอายุประมาณ 2-3 สัปดาห์นะอันนี้ท็อปเดานะดูดิน่ารักเลย นี่คือ baby ของเราทั้งหมด3ตัวดูดิทุกคนน่ารักมากเลยนอนขดกันก้อนกลมๆเลยอะ
เตรียมอยากดูด้วยเหรอ
ใช่เตรียมบอกอยากดูด้วยนี่ไงน้อง <laughs> น้อง คือน้องตอนนี้คือตัวเล็กมากทุกคนดูดิตัวเท่านิ้วโป้งท็อปเลยอะตัวจิ๊ดเดียวเลย นี่ทำให้ดูคนแรกดูดิยังไม่ตื่นเลยยังแบบโอ้โหยังหลับสนิทอยู่เลยทุกคนตัว
โอ้มีหูดำๆนิดนึงเนาะ
ใช่มีหูดำๆนิดนึงคือถ้าดูจากตัวก็คือแบบขาวจั๊วะเลยอ่ะทุกคนแต่มีหูแค่หูสองข้างที่เป็นสีดำๆจุดๆนิดเดียวเลยอาจจะเหมือนแม่เขาก็ได้นะแต่ทอมไม่รู้ว่าแม่เขาคือคนไหนอ่ะแต่ผมว่านะน่าจะเป็นคนขาวล้วนเพราะว่าเนี่ยเหมือนแม่เลยจริงๆจุด marking ก็เหมือนแม่เลย คนนี้น่าจะเหมือนพ่อเขาเลยทุกคนดูดิ marking คล้ายๆกันเลยดูสิมีความแบบดำตรงตัวตรงตูดนิดนึงแล้วกลางตัวเป็นสีขาวน่ารักเชียว ส่วนคนนี้คือคนสุดท้ายดูน้องขี้อายมากนี่ หน้าตาขาวจั๊วะขาวโบ๊ะเหมือนคนแรกเลยอะแต่ว่าตัวใหญ่กว่าท็อปว่าเป็นแฝดทุกคนเพราะว่าดู
เหมือนคนแรกเลย
marking เหมือนกันเลยคือหูเขาเป็นจุดสีดำๆแล้วก็ขาวทั้งตัวแต่ว่าขนาดตัวต่างกันอยู่อ่ะดูเทียบกันนี่คือตัวใหญ่กว่าอันนี้เล็กกว่าอันนี้น่าจะเกิดก่อนนะทุกคน คนนี้น่าจะโดนแม่กัดตอนเด็กอะท็อปจำได้เหมือนท็อปไปแอบดูเขาตอนลูกเขากำลัง baby อะทุกคนแล้วเขาก็ห่วงลูกเขาน่าจะโดนแง้มนิดนึงตรงเนี้ย แต่ตอนนี้แม่เขาไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่แล้วท็อปก็เลยพาน้องออกมาให้ทุกคนดูได้เพราะว่าน้องก็เริ่มโตแล้ว และตอนนี้ผ่านมาอีก1สัปดาห์ไม่รู้น้องโตขึ้นขนาดไหนแล้วนะทุกคนวันนี้ท็อปเลยจะทำภารกิจพาน้องออกมาอีกรอบนึงไม่รู้รอบนี้ท็อปจะโดนกัดหรือเปล่านะทุกคนรอบนี้ท็อปไม่มีแผนเลยแผนเดิมของเราคือใช้ผลไม้ล่อพ่อแม่เขาออกมาแต่มันใช้ได้ผลแค่ตอนกลางคืนตอนนี้พระอาทิตย์ยังขึ้นอยู่เขาไม่ออกมาจากบ้านทุกคนคือต้องบอกก่อนว่าดอร์เม้าส์เขาเป็นสัตว์ที่ค่อนข้าง active ในตอนกลางคืนคือตอนกลางคืนเนี่ยกรงเขาเนี่ยจะแบบกุกกุกกักแต่ตอนกลางวันเงียบกิ๊บ
แล้วท็อปจะเอาลูกเขาออกมายังไง
วันนี้ผมจะใช้แผนอะไรดีอะคุณบัม ที่เอาออกมาเนี่ยเพราะปาล์มเลยนะไม่ใช่ใครเพราะว่าปาล์มบอกว่าปาล์มอยากเอาออกมาเลี้ยงเชื่องหนึ่งตัวคือเขาบอกว่าถ้าเราอยากเลี้ยงเขาแบบเชื่องเชื่องให้เขาสนิทกับเราควรที่จะเลี้ยงเขาตั้งแต่แบบเด็กๆเนาะอายุประมาณ1 เดือนอะไรอย่างเงี้ย
หย่านมแล้ว
หย่านมแล้วแต่ถ้าสมมุติว่า
ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะสนิทกับพ่อกับแม่กับพี่น้องกันเลย
กับพี่น้องญาติโกโหติกาเขา
แล้วก็จะแบบตกใจเราเหมือนเดิม่
ใช ถ้าเขาอายุเยอะขึ้นมันก็จะยากขึ้นนิดนึงแหละถ้าเอามาตั้งแต่เด็กๆก็จะเชื่องง่ายขึ้นปาล์มก็เลยอยากขอออกมาหนึ่งตัวเพื่อจะเอาไปดูแลป้อนข้าวป้อนน้ำป้อนนมเองใช่ไหม
ให้สนิทเอาไปเลี้ยงในห้อง
อ๋อ โอเคแต่จริงๆเราก็ควรที่จะแยกบ้านเขาออกมาอีก family หนึ่งอยู่ดีเพราะไม่งั้นเขาก็จะผสมกันเองไหมมีพ่อแม่แล้วก็มีลูกอยู่ในกรงเดียวกันน่ะใช่ไหม
เดี๋ยวเขาผสมพันธุ์มั่วเองเนาะ
ใช่เดี๋ยวเขาผสมกันก็ต้องแยกเขาอยู่ดีคิดไม่ออกกับจะเอาเขาออกมายังไงเนี่ยแต่ก่อนนะบูก็ยังเล่นกับท็อปอยู่เลยแต่ตอนนี้คือดุมาก
หรือบัวจะเป็นแม่ไงเพราะว่าลูกสีขาวล้วนสองตัวเลยนะ
ก็เป็นไปได้นะไปงั้นเดี๋ยวเราไปหาลูกเขากันทุกคนแล้วเราก็มาวิเคราะห์กันว่าใครคือแม่ นี่คือสภาพกรงนะทุกคนคือมันค่อนข้างสกปรกนิดนึงเพราะว่าท็อปไม่ค่อยอยากรบกวนเรื่องสภาพกลิ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคนอยากให้แบบคงๆเดิมๆและอันนี้คือของเล่นทุกคนจะบอกว่าของเล่นอ่ะพังเยอะมากทุกคนเพราะว่าเขากัดเล่นแทะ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 หลุดพังหมดเลย
อันนี้ก็อันใหม่เริ่มขาดหมดแล้ว
ใช่เริ่มขาดแล้วนี่ดูทุกคนดูดิกัดขาดหมดเลยทุกคนแต่ก่อนบ้านอันเนี้ยมีบันไดลงมาถึงพื้นเลยแต่ว่าเขาทำ
หายไปทีละขั้น
ใช่หายไปทีละขั้นแล้วเขาทำการแบบพังทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นแล้วเขาก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคกับการขึ้นบ้านเขานะทุกคนเพราะว่าเขาเกาะตามข้างๆเนี่ยเข้าบ้าน
เร็วมาก
เร็วกว่าไอ้ใช้บันไดอีกอะทุกคน คือไม้ห้อยๆแบบนี้มีกี่ชิ้นก็พังหมดทุกคนบอกเลยแล้วพังเร็วมาก
ไอ้พวกที่มีเชือกอะไปก่อน
ใช่เพราะว่าเขาชอบกัดแทะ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 
นี่อยู่กันครบแน่เลย
ทุกคนรู้ไหมว่าในกะลาเนี้ยมีทั้งหมด6ชีวิต6ชีวิต
เพราะว่าถ้ามีลูกสามแล้วก็
ใช่แล้วก็มีพ่อแม่
ครอบครัวเขาสามคน
อีก 3ใช่ คือท็อปเห็นเขาบอกว่าเขาสามารถเลี้ยงด้วยกันได้นะทุกคนอย่างเช่นไม่จำเป็นต้องแบบชายหนึ่งหญิงหนึ่งแบบชายหนึ่งหญิงสี่เลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
หญิง 10เลยค่ะ
หญิง10เลยก็ได้แต่ว่าผู้ชายเหมือนเขาบอกว่าห้ามอยู่ด้วยกันมากกว่าหนึ่งเนาะเพราะเขาอาจจะแบบมีการหวงอาณาเขตแย่งกันแย่งคุณภรรยากันนะทุกคนตีกันตึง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 ก็เลยเลี้ยงแบบตัวเมียเยอะได้แต่ว่าตัวผู้ต้องมีแค่หนึ่งเดียว
แย่งกัน อันนี้เราก็เลยงงเลยว่าใครเป็นแม่เพราะว่าเขาช่วยกันเลี้ยงลูกเกิน
ใช่ก็เขาเป็น family เดียวกันนะ ทุกคนดูนะนี
นี่โตแล้วหรอหรือว่าบู้เนี่ย
่
นี่ใคร
อันนี้บูจ้า
อ๋อเหรอนึกว่าโตแล้ว
ใช่ โอ้คุณฟังแป๊บเดียวเองจะโตขนาดนี้หรอไม่ใช่อันนี้บูนี่อันนี้บูนี่เห็น baby ไหม
ไม่เห็น
อ้าว ไม่เห็นเหมือนกัน
ทุกคนหายหมด
ทุกคนหายหมดเลยขอคุยออกนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่เห็นใครเลย
กระโจนมากัดแน่เลย
เดี๋ยว มีการมองค้อนกันด้วย มายุ่งอะไรกับบ้านฉัน เดี๋ยวให้ดูนี่ทุกคนว่าเขานอนกันเป็นก้อนแบบเป็นกระจุกเลยดูดิเนี่ย เดี๋ยวท็อปจะพาออกมาดูทีละคนละกันทุกคนคือท็อปเพราะว่าต้องมีโอกาสโดนกัดสูงเลยอ่ะทุกคน
เพราะว่ามี
เพราะช่วง
สามพ่อแม่นี่แหละคนไหนคนหนึ่งกัดท็อปแน่
ใช่เพราะว่าอยู่ในช่วงตอนที่เขาเป็น family ท็อปก็ไม่ค่อยได้เล่นกับเขาเนาะเขาก็ใช้ชีวิตอยู่กันเป็นครอบครัวเนาะท็อปก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาจะรู้สึกกับท็อปแบบไหนเขาจะโดนกัดหรือเปล่า
เขาไม่อยากให้ท็อปยุ่งมานานแล้ว
จะโดนกัดไหมเนี่ย
ล้วงเข้าไปในรังขนาดนี้
กลัว โอเค อันนี้คือบูบู
หรือว่าคนนี้จะเป็นแม่หรือเปล่าเพราะว่าขาวจั๊ว
ใช่ตอนนี้เข้าใจว่าอันนี้คือน่าจะเป็นแม่ทุกคนเพราะว่าตัวขาวจั๊วบูอย่าเพิ่งดูนะลูกโตแล้วนะบู นี่ หิวเลือด อ่ะพาบูเข้าบ้านใหญ่ก่อนอ่ะบูปุ๊บอยากดูใครตัวต่อไป กลัวจังเลย ช่วงนี้ไม่ค่อยมีความเป็นแม่แล้วคือมันมีความรู้สึกง่วงมากกว่าก็เลยขอจะหลับก่อนละกันดูแลแทนให้หน่อยละกันบูบอก เออดูไปเถอะลูกโตแล้ว
มันกลางวันอยู่
เออมันกลางวันอยู่ขอนอนแป๊บ คนนี้ท็อปโดนกัดแน่ ฮึบนี่ อันนี้ก็คือ
โอ้ย
อุ้ยพ่อเขาเข้ารังเรียบร้อยแน่นอนว่าเป็นพ่อพ่อจะดูแลลูกตลอดไป บึ๊บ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 อ้าวหยิบผิดอันนี้ลูกนี่นะเหมือนพ่อเลยอ้าวหยิบผิดตัว
อุ้ยโตแล้วนะเริ่มเร็วแล้วหางฟูแล้วท็อป
ใช่หางฟูแล้วอันนี้ฝากปาล์มไว้ก่อนอ่ะเดี๋ยว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวหยิบ
ผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ตัวเล็กนิดเดียวเหมือนหนูท่อเลยดูดิอันนั้นใคร
นี่ส่วนคนนี้แม่หรือเปล่าไม่รู้อีกตัวหนึ่งไงเฮ้ยมีความรู้สึกว่าเหมือนอาจจะใช่หรือเปล่าปาล์ม
ทำไมอ่ะ
ขาวเหมือนกันเห็นปะมีแค่ mark นิดหน่อยตรงนี้อุ้ย
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วเร็วมากอะบอกเลย
แล้วอยู่ไหนแล้วล่ะเหมือนอยู่ในกางเกงเหรอ
นี่ยิ มาอยู่ในกางเกงแล้วซวยแล้วแป๊บนึงนะ
หาก็ทำอะไร
อ๋อกัดฉันด้วยโอ้ย
จริงเหรอ
เป็นรูเลยเห็นไหมเลือดออกเลย เนี่ยคือต้องถอดกางเกงให้เลยนะเนี่ยโอ้โห สุดๆอะแถมโดนกัดด้วยเป็นรูเลย นี่คือหน้าคุณแม่ตัวร้ายที่เข้าไปในกางเกงท็อปเมื่อกี้ไม่ยอมให้ดูหน้าคนผิดด้วยนี่คนนี้เลยหุ้ยก็มีความรู้สึกว่าคนนี้อาจจะเป็นแม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่าดูตัวดิขาวหมดเลยแล้วก็มีแค่ marking หน้าดำๆนิดเดียวเองปาล์มดูดิเห็นไหมตาใส่ซื่อที่เข้าไปในกางเกงฉัน คือคุณแม่คนนี้เขาอาจจะไม่ค่อยสนิทกับท็อปเท่าไหร่ไม่รู้ทำไมนะทุกคน ส่วนในบ้านหลังนี้ก็จะเหลือแค่พ่อเขาแล้วก็ลูกอีก2คน
ทำไมทุกคนนี้ดูโตจัง
ใช่ไหมเดี๋ยวเราเอามาเทียบกันดูเลย นี่คนนี้พ่อเขาทุกคนไม่ใช่อีกแล้วให้ลูกมาอีกแล้วพ่อเขาไม่ยอมออกมาเลย นี่คือโฉมหน้าคุณพ่อที่ไม่ยอมออกมาทุกคนเพราะว่า
แล้วลูกไปอยู่ไหนหมดแล้ว
ลูกอยู่นี่หมดแล้วอยู่ในมือท็อปหมดแล้วคือคุณพ่อเขาห่วงบ้านมากเลยท็อปพาออกมา2รอบกระโดดเข้าบ้าน2รอบเลยทุกคนท็อปก็เลยว่าเขาน่าจะรักบ้านเขามากเลย นี่คือสามพี่น้องตระกูลกลมปุ๊กนี่คือคนที่หนึ่งขอเรียงแบบมั่วๆเลยนะท็อปไม่รู้โอ้ทำไมไวกันมากเลยอันนี้คือคนที่สองสีขาวเหมือนกันเลยหน้าตาน่ารักจุ๊มปูสีขาวจั๊วส่วนคนที่สามคนนี้หน้าตาเหมือน daddy เขาทุกคนนี่คนที่หนึ่งขึ้นหัวท็อปไปแล้วนะ
ไปสองแล้ว
ใช่อันนี้นี่หน้าเหมือน daddy เขาหน้าตาน่ารักเป็นขนลายวัวทุกคนขนลายวัว คนที่หนึ่งอยู่ไหนอะอยู่บนหัวท็อปแล้วใช่ไหมนี่
แล้วสีเดียวกับผมไปแล้ว
อุ้ยทุกคนเขามาอยู่ตรงนี้นี่เอาอยู่ตรงไหนอะป้าเห็นไหมอยู่ตรงนี้
อยู่ในรางเนี้ย
ตายแล้วขนสีเดียวกับผมก็เลย เอาออกไหม
เข้าไปแล้วลึกเข้าไปเรื่อยๆนั่นแหละให้น้องอยู่ในรังไง
โอเค บ้านใหม่เขาก็คือหัวท็อป
วันนี้น่ารักจังเลยดูเหมือนจะเรียบร้อยอ่ะ
ใช่คนนี้เรียบร้อย
ขอหน่อยนะน้อง
คนนี้นะน้อง
น้อง
น้องน้องไปไหมน้อง
น้อง น้องขึ้นมาหน่อย
น้องขึ้นมาหน่อยอะเดี๋ยวพาขึ้นไปอุ้ยขอโทษครับอุ้ยคุณปาล์มคนนี้อยู่บนหัวผมจริงๆนะเนี่ย
อุ้ย
คุณอยู่ตรงนี้อ่ะคุณเห็นเขาไหม
ไม่เห็นเห็นแต่อะไรขยับ
น้องอยู่ไหนนี่ เนี่ยน้องอยู่ตรงนี้ปาล์มออกมาไหม
หาก่อน
นี่น้องอยู่ตรงนี้
ออกมาแล้ว
โอ้ยออกมาแล้วมาอยู่ในรังบ้านตั้งนาน
เอาไปกลับไปรวมสามพี่น้อง
ใช่ไปอยู่กับคุณพี่หมาไป นี่ก็คือเหล่า baby แต่ละตัวนี่ท็อปว่าไซส์เขาโตไม่เท่ากันเลยนะทุกคนท็อปคิดว่าคนนี้น่าจะเป็นพี่ใหญ่สุดดูจากตัวใหญ่สุดเลยเนาะ
หรือว่าอันเนี้ยคืออันนี้อาจจะเป็นของแม่หนึ่งอันนี้ของแม่หนึ่งหรือเปล่า
ไม่น่าจะมีทางคลอดออกมาพร้อมกันได้นะปั๊มน่าจะ แม่เดียว
อาจจะเป็นไปได้นะก็ผสมพันธุ์พร้อมกันไง
จริงหรอมันจะแบบเป๊ะเกินไปปะออกมาพร้อมๆกันตัวเข้าขนาดแบบใกล้ๆกันอย่างนี้หรอ
หรือว่าคนนี้เขากินนมเก่งเฉยๆนี่เขาก็ตัวเท่ากับคนนี้นะ
ก็ดูตัวใหญ่เหมือนกันนะ
คนนี้ตัวเล็กสุด
ใช่คนนี้ตัวเล็กสุดเขาพยายามหาถ้ำมุดดูเขาเข้าถ้ำหมดแล้วดูทุกคนดูถ้ำอยู่ไหนง่วงจังเลย มุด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 ไม่ชอบแสงนะทุกคนดูดิเขาจะชอบแบบมุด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 ในมือนะทุกคนถ้าเราทำมือเป็นถ้ำเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะแบบมุดมุดมุดแล้วเห็นไหม แต่คนนี้บอกว่าแสงก็แสงเถอะหลับดีกว่ารู้สึกไม่สนแล้วง่วงอ่ะ
ไม่สนละ
เดินเข้าดีไหมอ่ะ ขี้เกียจอ่ะ เข้าหน่อยเข้าหน่อยเข้าหน่อยมุดมุดมุด <laughs> ดูจากลูกเขาใครเป็นแม่เหรอทุกคนว่านี่หนึ่ง
อาจจะแม่เดียวก็ได้มั้งอันนี้อาจจะกินนมเก่งคนนี้
ผมก็ว่าน่าจะแม่เดียวกันหมดเลยนะท็อปทำมือเป็นถ้ำไม่ได้เลยทุกคนเขาจะมุดอย่างเดียวเลย
แล้วเป็นผู้หญิงผู้ชายดูยังไงอ่ะ
ท็อปคิดว่าอาจจะต้องดูจากแบบเนี่ยตรงพุงเขาไหมอันนี้น่าจะเป็นน้องคนเล็กสุดเลยนะเนี่ยอ่ะขอดูพุงหน่อยครับ อันนี้นะครับหมอคิดว่า น่าจะเป็น ผู้หญิงนะครับถ้าดูแล้วก็ไม่มีอะไรเลยนะครับมีแค่อันนี้หมอพูดอะไรนี่ ปาล์มหยอกได้น้องผู้หญิงหรือน้องผู้ชาย
อยากได้ผู้ชาย
เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ
แต่ละคนไม่ยอมให้ดูเลยเนาะ
ใช่แต่ละคนไม่ยอมให้ดูเลย นี่พูดอะไรอ่ะ
น่ารักจัง ตัวเล็กเกินอ่ะนิ้วผมยังใหญ่กว่าหน้าอีกอ่ะ
ใช่นิ้วผมก็รู้สึกว่าจับน้องแรงไม่ได้ตัวน้องเล็กนิดเดียวเอง
หลับแล้วเนี่ย
ทำแล้วคุณบามดูเพศไม่เป็นเนาะ เป็นผู้หญิงหมดเลย
เพราะว่าดูไม่เป็น
ใช่เพราะว่าดูไม่เป็นเป็นผู้หญิงหมดเลยทุกคนเป็นผู้หญิง ท็อปว่าอายุน่าจะได้ประมาณ1 เดือนกันแล้วนะทุกคนดูจากแบบขนตรงหางอะไรเงี้ยดูแบบพองแล้ว
คนนี้ขาวจั๊วเลยเหรอ
คนนี้ขาวจั๊วแต่ว่าตรงหูอะปาล์มตรงหูเขาจะมีมาร์ก
อ๋อทั้งสองคนเลย
ใช่มีหูเป็นเทาๆอย่างเงี้ยเนี่ย
มีหลังหูนิดนึง
ใช่มีหลังหูนิดนึงเป็นเหมือนกันเลยแต่ผมสงสัยปาล์มทำไมคนนี้เขาหางสั้นจัง นี่
เหรอ
เนี่ยดูดิหางเขาแค่นี้อะเห็นความคู่หางไหมดูดิถ้าเทียบกับอย่างเงี้ย
หางขาดหรือเปล่าอ่ะ
ใครทำอ่ะเนี่ยดูดิคุณหางมันสั้นจู่ๆเลยอ่ะปาล์มดูดิ
น่ะ ว่าทำไมน้องมีหางแค่นั้นน่ะ
ทำไมหางมีแค่นี้ลูก คือโดยปกติหางเขามันจะต้องเป็นยาวๆฟูฟ่องๆแบบนี้เนาะแต่น้องคนนั้นดูหางแบบสั้นมากเลยอ่ะ สรุปแล้วบามาคนไหนกันแน่คนขาวจั๊วคนนี้หรือว่าคนอ้วนตรงนี้หรือว่าคนหางสั้นคนนู้นที่ไปนอนบนน้องหมาแล้ว
อ้าว แล้วคนนี้
เอาคนนี้เหรอ
หางดูดิเวลาหดหางเราไม่เหลือเลย
ใช่หางเขาสั้นมากเลยอ่ะ ใช่เหมือนเขาไม่มีหางเลยอ่ะ
คนนี้หลับแซบมากเลย
ก็คือมันเป็นช่วงที่เขาอ่ะเป็นช่วงแบบช่วงกลางวันอ่ะมัน
เวลาเอากิ่งกล้วยมาใกล้ๆสิ
ใช่เคยกินกล้วยไหมบานาน่า
ได้กิ่งกล้วยไหม
ได้กินแต่ว่าความง่วงอ่ะมันมากกว่าเพราะฉะนั้นก็ไม่สนใจอาหารหรอกคือด้วยความที่ท็อปคิดว่านะเขาอยู่ที่บ้านทั้งบนนะทุกคนท็อปว่าเขาไม่ได้ลงมาหากินนะพ่อแม่เขาหาไปป้อนให้กินเนาะ คือท็อปอะยังไม่ค่อยเห็นเขาลงมานะทุกคนหรือเขาอาจจะลงมาก็ได้แต่ว่ามันดึกมากเลยอะกินกล้วยไหมจ๊ะ เอากล้วยให้แบบอยู่ใกล้ๆเลย
ไม่
ไม่เอาอีกว่าเพราะว่าปกติน่าจะแม่ป้อนเนาะใช่ไหมกินกล้วยไหมจ๊ะ ลองชิมดูไหม
หรือว่ายังกินแต่นมอยู่
ลองชิมดูไหมอาจจะกินแต่นมอยู่ก็ได้เนาะใช่ไหมดูเหมือนว่าเขาดมกล้วยเสร็จแล้ว
อืม
อะไรเนี่ยไม่เห็นรู้จักเลย เดี๋ยวเราเอากล้วยไปให้พ่อแม่เขาจริงๆเขาปอกมาเนี่ยเขาเอามาให้เขาดมเฉยๆนะทุกคนจริงๆตั้งใจจะให้พ่อแม่เขา
ก็หั่นเนาะเพราะว่าเขาก็กินแต่กินผลไม้แต่ว่าไซส์เนี้ยกว่าจะกินธัญพืชได้แบบพ่อแม่ก็คือ
หั่น ใช่ น่าจะนานเพราะว่าฟันเขาอาจจะยังไม่ค่อยแข็งแรงเนาะปกติแล้วก็จะวางให้เขาสองอย่างเป็นผลไม้สดแล้วก็พวกธัญพืชธัญพืชก็ต้องเอาไว้แบบรับฟันแต่ถ้าเริ่มจากเด็กๆอย่างเงี้ยก็น่าจะต้องเริ่มจากผลไม้นะทุกคนได้ธัญพืชไปปุ๊บ
ฟัน
กัดไม่ได้ แต่ว่าดูเพศยังไงก่อนดูน้องตัวเล็กมากนะทุกคนดูดิตัวเท่านิ้วโป้งเขาเองอะใครมีวิธีการดูเพศดอร์เม้าส์บอกหน่อยสิว่าเขาดูจากตรงไหนอะคือ
search เลย
เสร็จเลยไหม
search เราจะได้รู้ทันทีตอนนี้
โอเค
เขาอยากรู้ว่าน้องที่เขาเอาไปเลี้ยงคนนี้จะเป็นผู้หญิงผู้ชาย
คุณอยากได้ตัวเลยนะผู้ชายใช่ไหม
อยากได้น้องผู้ชาย
โอเคเดี๋ยวผมไป search แป๊บวิธีการดูเพศ อุ้ยคุณปาล์มให้ผมดูนะคือดูยากมากครับผมนี่คือเพศเมียอายุ2 สัปดาห์เขาบอกว่ามันจะต้องทำการบีบแล้วมันก็จะเช็คได้จากอย่างนี้นี่คือของผู้หญิงของผู้ชายคุณดูออกจริงปะ มันดูยากมากเลยนะ
ไหนองคชาตน้องมองไม่ออกเลย
ขนาดเรา
ตรงเนี้ยที่เขาชี้เนี่ย
ใช่
มันดูยากเนาะ
ดูยากมากแล้วมันใช้วิธีการ
แล้วเขาตัวเล็กมากใส่แว่นขยายไหม
ใช่ <laughs> มันยากอะทุกคน ถ้าบีบถึงจะเห็นของผู้ชายเป็นแบบนี้นะทุกคนแต่ว่ามันในอายุ3 เดือนเลยนะอันเนี้ยคือยิ่งโตน่าจะดูง่ายขึ้นแหละเราอย่าไปดูตอนเล็กเลยเพราะว่าเรายังไม่ได้เป็นมือ professional ก็คือเรายังไม่ดูดีกว่า
เดี๋ยวไปบีบหรอบีบแรงเกินอีก
ใช่ น้องตัวเท่านิ้วโป้งแล้วเราจะไปบีบน้องเขาไม่รู้แรงอ่ะทุกคนงั้นเราเอาชัวร์ๆคือรอน้องโตดีกว่างั้นคนไหนที่ปาล์มจะเอาไปเลี้ยงนะมาเป็นก้อนเลยคนนี้เกาะอย่างนี้นอนเลยปาล์ม
คนนี้แหละ
คนนี้เหรอ คนนี้เหรอ
นี่ นี่มันเห็ดหรือเปล่าหรือเชื้อรา
นี่ คุณทำไมน้องเกาะอย่างนี้นอนเลยอ่ะ
มันเหมือนเชื้อราเลย
โอเคเดี๋ยวหยิบให้นะแต่ว่าปาล์มต้องไปลุ้นเอานะว่าเป็นเพศอะไรเพราะตอนนี้เขาดูเพศไม่เป็นก็คือต้องรอน้องโตขึ้นอีกนิดนึง
หรือว่าต้องรอให้กินนมแม่อีกไหมหรือยังไงเดี๋ยวลองทักไปถามพี่เขาก็ได้
ได้
แต่วันนี้เดี๋ยวให้อยู่กับพ่อแม่คืนไปก่อนแล้วถามพี่เขาก่อน
โอเค ได้เลยแต่ตัวนี้น่ารักนะปาล์มน้องน่ารักน้องหางจุด สรุปแล้วเราได้สมาชิกใหม่ทั้งหมด3ตัวแต่ว่ามีคนอยากมารู้จักสมาชิกใหม่
ใช่
นี่ไงไปเล่นโคลนมาแล้วก็มาแอบดูอยากรู้จักสมาชิกใหม่ด้วย
สวัสดี
แต่ว่าเราอาจจะต้องเอาไปคืนพ่อแม่เขาก่อนนะทุกคนแล้วเราค่อยไปดูพวกอุปกรณ์อาจจะต้องขึ้นไปดูที่กรุงเทพหรือว่าอาจจะสั่งมาเนาะทำบ้านให้เขาใหม่แยกเลยกับพ่อแม่
เฮ้ยมันเข้าไม่ได้เฮ้ย
แล้วนะ
แมวน้ำเพื่อนบ้านลงมาเลย
ไม่สนละสมาชิกใหม่คือใครเมื่อกี้มองไม่เห็นเลยเข้าบ้านหน่อย
จะเข้าประตูนั้นแล้วเนี่ยประตู
จะเข้าประตูแล้วเอาไปเปิดดิ
ลงมาเลยแมวน้ำ ลงมา เดี๋ยวก็ลื่นเห็นไหมพื้นมันลื่น
แล้วตัวก็ดำมากเลยเดี๋ยวไปอาบน้ำด้วยนะเข้าใจไหมคะ
แอมใครมา
แมวน้ำมาไง
แมวน้ำเหรอทำไมตัวมันดำขนาดนี้แมว
ไปเล่นโคลนจ้า
โอ้โห
โคลนมันเป็นสิ่งสุดยอด แมวน้ำบอกมันต้องคู่กับโคลนผิวมันถึงจะดี
เธออย่าเอาเข่าดำๆมาโชน
เอาน้ำให้หน่อยเอาน้ำบอลนะให้หน่อยตัวมันเปื้อนอ่ะ
น้ำดูนู่นนู่น นู่นมีสมาชิกใหม่
อันนี้สมาชิกใหม่อยู่นี่
นี่
นี่
มี3เลยนะน่ะ
มี3ตัวเลยนะเนี่ยดูออนออนเดี๋ยวเลย
โอ้ยจะล้มจะล้มมานะโอ้ยคิดว่าตัวเองตัวเล็กหรือไง
อยากจะอ้อนทั้งตัวจริงๆอยากเดินขึ้นมาแล้วด้วยนะ
บอกว่าประตูไม่เปิด
ประตูไม่เปิดว่าไงจ๊ะคุณแมวน้ำ
เอาอะไร
อยากเข้าบ้านแมวน้ำบอกอยากเข้าบ้าน
เอาได้ยังไงดู
เนี่ยมองประตูเข้ามาแล้วอยากเข้าบ้านอยากเข้าบ้าน
ตัวด้วย
สรุปแล้วทุกคนเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นแม่แต่ที่แน่ๆมีลูก3ตัว งั้นเดี๋ยวพาเด็กๆกลับไปหาพ่อแม่ก่อนเนาะถ้าปาล์มอุปกรณ์พร้อมแล้วเดี๋ยวค่อยเอาน้องไปเนาะ
ก็เลี้ยงห้องนั้น
<laughs> เลี้ยงห้องนี้แต่ว่าดูน้องๆชอบน้องหมาแล้วดูดิเกาะน้องหมานอนเต็มเลยแต่ปาล์มคิดว่าลูกใคร
ลูกบู้นั่นแหละเพราะว่าเคยเห็นแบบเป็นจุดตรงนมอะแบบว่า
อ๋อใช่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 
นมมันนม
นมมันเป็นตั้งเต้าเนาะผมก็คิดว่าลูกบู้เพราะว่าหน้าเหมือนบู้เลยมี marking ใช่
ขาวจั๊วะ
marking ลักษณะคล้ายกันเลยที่มีตรงหลังปลายหูนิดนึงอะดูบู้แน่เลยและทุกคนล่ะคิดว่าลูกใครคอมเมนต์บอกหน่อยสิลูกบูหรือลูกบู้แต่ที่แน่ๆแหละ
บูคือลายวัว
บูคือลายวัว
บูคือ
ขาวจั๊ว ส่วนพ่อหน้าแบบนี้เลย พ่อหน้าเป็นแบบนี้เลยล่ะ อันนี้ลูกคุณลาแน่นอนถอดบล็อกมาเลยนิสัยดีด้วยนะชอบเล่นกับคนทุกคนไม่ค่อยขี้ตกใจเท่าไหร่แล้วก็ตอนกลางวันก็มุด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 ตอนกลางคืนก็น่าจะคึกคักเลยแหละ
สวัสดี
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ตื่นยัง
คนนี้เหมือนนิสัยดีอ่ะ
ใช่นิสัยดีคนนี้น่ารัก
แต่ว่าคนของเขาขี้เศร้ามากเลย
ใช่ <laughs> นี่อยู่นี่อยู่นี่ทำอะไรหนูก็ไม่ตื่นจ้า
ไหนแล้ววะ
จะจิ้ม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 ก็ไม่ตื่นจ้าเว้ยอย่านอนอย่ายุ่ง
เอ๊ะห่างเธอมันเป็นแซมสีขาวเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ไหมห่างเป็นผู้
ใช่ไหม
สีดำขาวเห็นไหมเรียกปุ๊บขึ้นมือปั๊บ ติดเล่นน่ะผมว่าติดเล่นน้องเขาติดเล่น
เร็วแล้วเนี่ย